ให้เตรียมก็คือ นะครับ อุปกรณ์ที่ให้เตรียมไว้นะครับก็คือ ที่ส่งไปในไลน์นะครับก็จะมี นะครับ สวิตช์นะครับที่สวิตช์นะครับสองขานะครับ ความจริงมันมีสี่ขาก็ได้มี สองขาก็ได้นะครับผมเอาสองขาต่อง่ายนะครับ เอาอันนี้ R1K นะครับพอดีผมแคป มันตกนะครับ R1K 2ตัวนะครับน้ำตาลแดงน้ำตาลดำน้ำตาลดำแดง2ตัวนะครับ แล้วก็ LED 1ตัวนะครับ แล้วก็ SCR มันจะอยู่ในถุงตัว จะอยู่ในถุงตัวนี้นะครับที่มันเป็นIC regulator แล้วก็จะมีทรานซิสเตอร์1ตัวแล้วก็จะมีสวิตช์อยู่ในถุงนี้ แล้วก็มี Zener diode อะไรอยู่ในถุงนี้นะครับเอามา มันจะมีตัวถัง TO 92อยู่1ตัวนะครับอย่าไปสับสนกับทรานซิสเตอร์นะครับ ให้คุณดูตรงเบอร์นะครับเบอร์ตรงนี้ว่ามันอ่านว่า MCR 100-100นะครับถ้าถูกต้อง นะครับ ตัวนี้นะครับถ้ามันเขียนว่า MCR 100เนี่ยก็คือถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเรา ไปเอาตัวอื่นมาจะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับเป็นทรานซิสเตอร์เป็นตัวอื่นเนี่ยไม่ใช่นะครับ เป็นตัวถังเหมือนกันคือ TO 92เหมือนกันนะครับ อ่ะใครเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วครับยกมือ พีรพัฒน์เล็กพงศ์นะครับปิยังกูลโอ้โหพร้อมนะครับ นะครับ ผมให้เวลา คุณไปดูอุปกรณ์อีก สัก5 นาทีนะครับ ไปสัก3 นาทีนะครับปิด ยกมือลงนะครับ ใครสงสัยตรงไหนถามได้ครับครับผม
อาจารย์ ตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกเดี๋ยวผมค่อยกลับไปทำส่งย้อนหลัง
ได้ครับผมได้ครับ เดี๋ยวผมอัดไว้แล้วเดี๋ยวลง YouTube ไว้นะครับ วงจรที่เราจะต่อก็คือวงจรนี้นะครับ วงจร ควบคุมการนำกระแสหยุดนำกระแสของ SCR แบบ เรียกว่าอะไร กระแสตรงนะครับR3 นี่คือ anode เนาะ R3 anode อันนี้คาโทด
ทำในรูปแบบไหนครับอาจารย์ครับเป็น Google Form หรือว่าแบบ
อันนี้
ไฟล์
เกต
ท่านทำมาเลยนะทำมาเลย ทำแล้วเดี๋ยว
โอเค
ทำเป็นไฟล์ค่ะทำเป็นไฟล์
เพราะมันจึง
โอเค
ตัวที่ท่านทำมาถ้าจะทำ
นะครับ
Google Form ก็ได้ไม่ว่ากันแต่ว่าท่านต้องนำเสนอกัน ครับ คือลักษณะ
โอเคนะครับ มาดูนะครับ การวางอุปกรณ์ครับอันนี้ตัวนี้ตัว R นะ ผมจะต้อง อันนี้ R 100 R1K นะครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับ พอดีผมตัดรูปมา ก็คือนะผมจะวางอุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับก็คือ อันนี้ไฟบวกนะครับ สวิตช์นะครับ สวิตช์2ตัว R1K นะครับ R1K แล้วก็ LED นะครับถ้ากดสวิตช์ S1 นะครับ LED จะติดนะครับ กด S2 LED จะดับเพราะว่าเป็นการ ให้ SCR หยุดนำกระแสนะครับก็คือ กระแส เกตต่ำกว่ากระแส holding นะครับมันก็จะหยุดนำกระแส LED ตัวนี้ก็จะดับ นะครับ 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 สวิตช์ ความจริงมันอยู่ถุงนี้นะครับสวิตช์ นะ สวิตช์SCR อะไรเนี่ยนะครับอยู่ถุงนี้ผมจะแยกกับทรานซิสเตอร์ไว้นะครับทรานซิสเตอร์มี3ตัวแยกถุงไว้ต่างหากแล้วก็ ตัวนี้คือ SCR เขียน ถ้าเราดูที่ number มันเขียนว่า MCL 100นะครับ MCL 100อ่ะเช็คอีกรอบนึงครับใครพร้อมที่จะต่อแล้วครับยกมือ นามราช มี พีรพัฒน์เล็กพงษ์นพุทธนามวาดปิยังกูลชนกันนะครับพร้อมนะครับ ที่เหลือไม่พร้อมนะครับ ที่เหลือไม่พร้อมก็ ดูในคลิปแล้วครับแล้วกันนะครับอ่ะ มาดูการต่อจากรูปก่อนครับ นี่คือการวางนะครับ การวางผมเอารูปไหนดีรูปนี้ก็ได้ครับ ครับ ขาอันนี้ริมซ้ายสุดก็คือขา คาโทดขากลางคือขาเกต แล้วขาริมขวาสุดก็คือ อโนดนะครับ ตัว R 101K นะครับจะต่อระหว่างขา อโนดมาเข้ากับสวิตช์ ที่2ของ นะครับสวิตช์มันจะมี2ขาคือสวิตช์นี้1กับจุดนี้ครับนะ สวิตช์นี้กับสวิตช์เนี้ย2จุด2ขา นะครับ สวิตช์เนี่ยมันจะมีสองขาคือขานี้กับขานี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราวางไว้ใน protoboard นะครับ ก็เอา R1K นะครับ ต่อจากขา anode คือตรงนี้ซ้ายขวาสุดนะครับ ต่อจากขา anode นะไม่ใช่ขา gate นะขา gate คือขากลางคือขาตรง อันนี้คือขาคาโทดนะครับ อันนี้คือขาคาโทด นี่คือขา gate แล้วนี่คือขา anode นะครับ ดังนั้นเนี่ย ขา anode ก็คือต่อ R1K มาที่สวิตช์ นะครับ แล้วก็ขา แล้ว R1K อีกตัวหนึ่งนะครับ มาต่อที่ขา gate นะครับ แล้วมาต่อที่สวิตช์อีกหนึ่งตัวนะครับ สวิตช์อีกหนึ่งตัวนะครับลายเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับR1K มาต่อกับสวิตช์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ที่ ขาคาโทดต่ออันนี้ anode นะครับ ของ LED นะ LED อันนี้คาโทดของ LED นะครับ anode ของ LED เข้าไปที่ขาคาโทดของ SCR นะครับ ถึงกันตรงนี้นะครับ แล้วไอ้ตรงนี้นะครับ ก็ลอยไว้เพื่อจะต่อลงกาวนะครับ นะ ก็การวางอุปกรณ์ก็มีแค่นี้ นะครับ การวางอุปกรณ์มีแค่นี้นะครับ เริ่มจากเอาขา 1K มาต่อขา anode นะครับ แล้วมาเข้าที่สวิตช์ ขั้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ ขา gate นะครับ ต่อเข้ากับ R1K ไปเข้าสวิตช์ ที่2นะครับ แล้วก็ LED ครับขา anode นะครับ ไปเข้าที่ขา คาโทดของ SCR แล้วก็ ลอยไว้ขา คาโทดของ LED ลอยไว้นะครับ มาโยงเส้นแรกครับผมเอาเส้นสีเขียวนะครับ เส้นแรกก็คือเอาคาโทดลงกาวครับ คาโทดลงกาวปุ๊บ คาโทดจากตรงนี้ลงกาวนะครับ อโนดต่ออันนี้เรียบร้อยแล้วยังไง คาโทดต่ออโนดเรียบร้อยแล้วก็ต่อลงกาวโอเค อโนดต่อกับ R1K เรียบร้อยแล้ว ครับ R1K เรียบร้อยแล้ว สวิตช์ก็เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยแล้วต่อ อันนี้ต่อระหว่างขา gate 1K ต่อขา gate 1K ต่อเข้าขา gate เรียบร้อยแล้วมาตรงนี้ดังนั้นก็เหลือไฟบวกครับไฟบวกเข้าตรงนี้ครับ ไฟบวกเข้าตรงนี้แล้วก็ ไฟลบนะครับ เอาเข้า ตรงนี้นะครับ แล้วไอ้นี่ก็ สวิตช์อีกตัวหนึ่ง สวิตช์ต่ออันนึงต่อเข้าขา gate อีกข้ออันนึงต่อเข้าไฟลบโอเค สวิตช์อีกตัวหนึ่งต่อเข้าขา gate นะครับ นะครับเข้าขา gate นะครับอันนี้คือขา gate นะครับ สวิตช์อีกตัวหนึ่งเข้าขา gate นะครับ นะ แค่นี้ครับ ในการต่อ นะครับผมจะมานะครับแคปหน้าจอ ให้ดูนะครับไฟบวกเข้าตรงนี้ไฟลบเข้าตรงนี้โอเค นะครับ ถูกไหม นะไฟบวกเข้าตรงนี้ ไฟลบเข้าตรงนี้โอเคนะครับ ผมจะเอาตรงนี้ นับแชร์ ความจริงตรงนี้นะครับเรียบร้อย ผมจะมาต่อใน วงจรนะครับ โอเคหลังจากที่วางวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ อันนี้ต่อจากอโนดไปเข้าสวิตช์ใช่ไหมครับอโนดเข้าสวิตช์ นะครับ จากอโนดเข้าสวิตช์นะครับแล้วก็อันนี้จากขาสวิตช์อีกตัวหนึ่งเข้าขา gate นะครับ อันนี้ขาอโนดนะครับคาโทดลงกาว สวิตช์นี้ ยังไม่ได้ต่ออะไรไว้นะครับก็มาต่อเลยนะครับ ดูตามนี้ก็ได้ครับปุ๊บ สวิตช์ตัวนี้เข้าขา gate นะครับ สวิตช์ตัวนี้เข้าขา gate ปุ๊บ สวิตช์หนึ่งต่อล้อต่อไฟบวกลบ นะครับถ้าคุณใช้สีแดงเป็นบวกสีแดงดำเป็นลบมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ มันก็จะสีแดงเป็นบวก สีดำเป็นลบ
จ้าเดี๋ยวผมมานะครับไปคุยโทรศัพท์กับแม่แป๊บนึงครับ
ได้ครับ ปุ๊บปั๊บสีแดงเป็นบวก สีดำเป็นลบปุ๊บปั๊บแล้วก็คาโทดลงกาว คาโทดลงกาว อ้าว อ๋อ อันนี้เข้าลงกาว แล้วก็อันนี้เข้ามาเข้าสวิตช์ก็ได้โอเค เข้าสวิตช์ โอเค โอเคนะครับผมต่อครบวงจรแล้วนะครับ มาดูการทำงานครับ ก็คือกดสวิตช์ S1 LED จะติดนะครับ ก็คือ SCR นำกระแสนะครับ กดสวิตช์ S2 SCR จะดับ นะครับ SCR หยุดนำกระแสนะครับกด S1 ติดนะครับ กด S2 หยุดนำกระแสนะครับ นะ อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับเอานะอันนี้คือ ถ้า SCR นำกระแสแล้วนะครับ เราสามารถที่จะให้ SCR หยุดนำกระแสได้โดยที่ เรานะครับ ช็อตอะโนดกับคาโทดนะครับ แล้วก็ดึงออกอย่างรวดเร็ว อะโนด กับคาโทดนะครับ นี่อะโนด นี่คาโทดนะครับ ดึงออกก็หยุดนำกระแสนะครับนี่ ถ้ามีสวิตช์อีกตัวหนึ่งก็เนี่ยครับ พอดีผมเตรียมสวิตช์ไว้แค่2ตัวนะ ถ้าสวิตช์อีกตัวหนึ่งก็ช็อตอะโนดกับคาโทดตรงนี้มันก็จะหยุดนำกระแส กด S สวิตช์ สวิตช์1จะอยู่ข้างบนนะ สวิตช์1อยู่ข้างบน สวิตช์2อยู่ข้างล่างกดสวิตช์1นำกระแสกดสวิตช์2หยุดนำกระแสนะครับ ครับ ใครทำอย่างนี้ได้มั้งครับยกมือ มีณัฐวุฒินำราชแม่ความร้อนแรงนะนำราชใช้ได้นะครับ กดสวิตช์ S1 หยุด S2 หยุดนำกระแส นะครับ โอเค ถ้าใครที่ยังทำไม่สำเร็จนะครับ ก็กลับไปดูคลิปวิดีโอนะครับก็คือหนึ่งก็คือดู วงจรนะครับส่วนใหญ่เวลาเราต่อเนี่ยอันนี้ไฟบวกนะไฟบวกลบนะครับ ดูวงจรสองคือดูรูปที่ครูส่งให้ไปนะครับ ดูรูปไอ้ตรงเนี้ยนะครับที่ครูส่งให้ไปนะครับ เนี่ยไฟแบตเตอรี่ผมเข้าตรงนี้นะไฟบวก ไฟลบนะครับ ก็แล้วแต่ว่า แบตเตอรี่มันจะลอยอันนี้ไฟบวกมันก็จะลอย ไฟเป็นไฟตรงนี้ไฟลบมันก็จะยาวตรงนี้ไปถึงยาวตรงนี้ไปนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะใช้ จุดตรงไหนนะครับผมก็มา ตรงนี้มาเป็นขั้วลบนะครับอันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็เอามาลงกราวนะครับ โอเคนะครับ กด S1 หยุด S1 ติด S2 หยุดนะครับโอเค นะครับ ก็ นะครับ ถ้าใครทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด งาน Google Classroom ก็อัดวิดีโอไว้นะครับอัดวิดีโอไว้แล้วก็ ส่งงานใน Google Classroom เป็นใบงานที่4นะครับเป็นใบงานที่4นะครับก็ วันนี้จะไปเร็วมาเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าผมติดอบรมนะครับผมติดอบรมนะครับ ก็ใครที่ มีใครทำไม่ work บ้างครับยกมือ คนที่ทำไม่ work ยกมือ โอเคแสดงว่าทุกคนที่ทำ work แต่ว่าบางคนยังไม่ได้ทำก็กลับไปดูวิดีโอนี้ย้อนหลังแล้วอาจจะอัปโหลด พรุ่งเป็นพรุ่งนี้นะครับก็คุณก็หาเวลาทำศุกร์เสาร์ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ อังคารนะครับก็ส่งงานนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเช็คชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นะครับ เดี๋ยวแคปรูปหน่อยครับเปิดกล้องหน่อยครับ แล้วผมก็สลับกล้องมาเป็น กล้อง ผมนะครับกล้องผม โอเคแล้วก็หยุดนำเสนอปุ๊บ โอเค ฟังก์ชัน print screen สรุปแล้วไฟเซอร์มีฉีดอยู่คนเดียวเนาะก็คือ ธนพงศ์นะครับเดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลลงไป ส่งข้อมูลไปให้กับฝ่าย เขาเรียกว่า ฝ่ายงานสวัสดิการนะครับ ก็ใครนะครับเพราะว่าพวกเราคงฉีดซิโนฟาร์มกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นะครับ
อีกเข็มสามได้ไหมครับ
ซิโนฟาร์มซิโนแวค แอสตราเซเนกาพวกเราคงฉีดกันแล้วอย่างน้อยคนละ1เข็มนะครับใครฉีดครบ2เข็มครับ นะใครฉีดครบ2เข็มอ๋อมีณัฐวุฒิศรีประเสริฐแล้วฉีดอะไรซิโนฟาร์ม
ฟาร์มแล้ว
เหรอ ณัฐวุฒิ
ซิโนฟาร์มครับ
โอเคครบ2เข็มแล้วนะ ก็คือพูดง่ายๆสมุทรปราการเนี่ย
ผมขอมี
เขาแทบที่จะ จับมือไปฉีดซิโนฟาร์มเลยนะครับ ก็ ยังไงก็ ให้เรา นะครับ ถ้าใครยังไม่ฉีดก็แจ้งครูได้นะครับ 6 โมงไอ้ 5 โมง อีกสัก20 นาทีนะครับตัดสินใจ นะครับได้นะครับนี่ดูอีกรอบหนึ่งนะครับถ้ากด S1 ติด S2 หยุดนำกระแสนะครับเสร็จแล้วก็ส่งลูกนะครับต่อตามนี้นะครับต่อตามที่ วงจรนะครับผมที่ผมส่งไปในไลน์กลุ่มนะครับ คุณถ้าคุณต่อยังไงก็ได้ครับต่อตามวงจรนะครับให้มันทำงานนะครับ โอเค มีอะไร เลือกตั้งประธานนะครับใครยังไม่ได้ไปโหวตนะครับเลือกไปโหวตด้วยนะครับเดี๋ยว อีกครึ่งชั่วโมงจะหมดเวลาในการกดโหวตแล้วนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์อาจารย์ไม่อาจารย์
ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ไม่รอลุ้นไม่รอลุ้นก่อนเหรอ
ไปงานที่สี่นะ
สวัสดีครับ
ส่งไปงานที่สี่เดี๋ยว
อาจารย์ไม่รอลุ้นก่อนเหรอ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ไปไหนแล้วเนี่ย
ไอ้ปื๊ดมึงอยากเป็นใช่ไหม
รอลุ้นก่อน อาจารย์รอลุ้นคะแนนก่อน